สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อาลีมับคูดหัวหอกกัปตันทีมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พังสกอร์ต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงอุ่นเครื่อง ก่อนทีมสอยเสือเหลืองมาเลเซีย สองศูนย์ ขยับแซงหน้าทีมชาติไทยขึ้นรองจ่าฝูง เกมหน้ามีคิวดวลกันเพื่อชี้วัดโอกาสเข้ารอบ สาม ในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี เมื่อคืนวันพฤหัสที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา ณ สนามซาบิลสเตเดียมเมืองดูไบ ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พลาดท่าแพ้ สอง เกมก่อนหน้านี้ จำเป็นจะต้องคว้า สาม แต้มให้ได้ หากอยากลุ้นเข้ารอบต่อไป ซึ่งปะทะกับเสือเหลืองมาเลเซียที่สถานการณ์ยังมีหวังเข้ารอบ สาม เช่นกัน นาทีที่ สิบเก้า ยู เอ อี เฮสำเร็จ อับดัลลามาราบาน เปิดบอลยาวเข้าเขตโทษ อาลีมับคูดกัปตันทีมวิ่งมาดีดบอลหนีตัวในด่านเสือเหลือง พา ยู เอ อี ออกนำ หนึ่งศูนย์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทิ้งห่างนาทีที่ ยี่สิบสี่ อาลีมับคูดสปีดหลุดมาตบบอลยาวให้กับคาลิลอินบราฮิม วิ่งตีคู่มาแปรในเขตโทษโล่งๆเข้าประตู แต่ทว่าหัวหอกกัปตันทีมเจ้าถิ่นล้ำหน้าไปก่อนแล้ว ครึ่งหลังมีประตูเพิ่มเติมนาทีที่ แปดสิบสาม โมฮัมเหม็ดฟูลแบ็กเจ้าถิ่น ดันสูงมาฉกบอล ก่อนไหลเข้าเขตโทษด้านขวา ฟาบิโอลิมาจับบอลแต่งเข้าเหลี่ยม ปั่นโค้งบอลเสียบตะข่ายซ้ายอย่างสวยงาม จบเกม ยู เอ อี ชนะมาเลเซีย สองศูนย์ ขยับแซงหน้าทีมชาติไทยขึ้นรองจ่าฝูง โดยเกมหน้ามีคิวดวลกัน เพื่อชี้วัดโอกาสเข้ารอบ สาม ต่อไป บีจีปทุมยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวอธิบดีเอติรัตน์แนวรับวัย ยี่สิบเก้า จากเชียงใหม่ เอฟ ซี ทีมดังแห่งศึกไทยลีก สอง เข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเรียบร้อย เพื่อเตรียมความพร้อมในการลุย เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่ม อธิบดีเอติรัตน์ได้กล่าวถึงการย้ายมาเล่นในถิ่นลีโอสเตเดียมว่า รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมาก เพราะ บี จี เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ มีการจัดการที่ดี มีความเป็นมืออาชีพสูง มีแฟนบอลที่คอยสนับสนุนทีมอย่างเหนียวแน่น แน่นอนการย้ายทีมครั้งนี้คือความท้าทายของผม เนื่องจากสโมสรมีนักเตะมีคุณภาพสูง ทุกคนมุ่งมั่นที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด และป้องกันแชมป์ให้ได้ อีกหนึ่งความท้าทายของผมคือ การจะได้มีส่วนร่วมในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งเป็นรายการระดับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย นักฟุตบอลหลายคนอยากจะลงเล่นในรายการนี้ ผมเองก็เช่นกัน และพร้อมจะสู้ถึงที่สุด ส่วนตัวอยากทำผลงานของตัวเองออกมาให้ดีที่สุด และจะพยายามเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจากเพื่อนๆพี่ๆในทีมให้ได้มาก พร้อมสู้ตลอดเวลา เมื่อได้รับโอกาสลงสนาม สำหรับอธิบดีเอติรัตน์แนวรับสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบเก้า เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพจากการเป็นนักเตะเยาวชนของชลบุรี เอฟ ซี ก่อนย้ายไปอยู่กับราชนาวี เอฟ ซี สงขลายูไนเต็ด อาร์มี่ยูไนเต็ด ชนะฮอร์นบิล นครราชสีมามาด้า เอฟ ซี การท่าเรือ เอฟ ซี ราชนาวี ล่าสุดกับเชียงใหม่ เอฟ ซี ในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยลงสนามให้กับพยัคฆ์ล้านนาไปทั้งสิ้น ยี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการ หลังการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะที่ใช้งานในเกมที่พบกับอินโดนีเซียออกมาเรียบร้อย โดยมอบหมายหน้าที่กัปตันทีมให้กับศิวรักษ์เทศสูงเนิน ที่จะได้สวมปลอกแขนกัปตันทีม เหตุใดศิวรักษ์จึงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในตำแหน่งกัปตันทีมชาติ แทนที่จะเป็นนักเตะเอาท์ฟิลด์รายอื่น เราไปลองหาคำตอบกันครับ ซีเนียร์ที่สุด ความที่ซีเนียร์ที่สุดของทีมคือสิ่งแรกที่ส่งผลให้ศิวรักษ์เทศสูงเนินกลายเป็นตัวเลือกแรกๆของทีมชาติไทยชุดนี้ที่ถูกเลือกมาสวมปลอกแขนกัปตันทีม ด้วยอายุ สามสิบเจ็ด ปีของเจ้าแชมป์ นอกจากจะมากที่สุดของทีมชุดนี้แล้ว เขายังผ่านร้อนผ่านหนาวบนเส้นทางลูกหนังมาอย่างยาวนาน และติดทีมชาติไทยมาแล้วกว่า สิบห้า ปี ถ้าในแง่ของความเป็นผู้นำประสบการณ์สูง อายุมากพอ สำหรับศิวรักษ์แล้วเรียกได้ว่ากินขาดในจุดนี้ หากเทียบกับเพื่อนร่วมทีมในตำแหน่งเอาท์ฟิลด์ หนึ่งในคนที่เคยสวมปลอกแขน เป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างมากสำหรับทีมชาติชุดนี้ที่ขาดนักเตะคนสำคัญที่มีดีกรีเคยสวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติไทยไปหลายคน ไม่ว่าจะเป็นธีราทรบุญมาทัน กวินธรรมสัจจานันท์ ธีรศิลป์แดงดา ที่มีประสบการณ์เพียบในนามทีมชาติรวมไปถึงชนาธิปสงกสิน ที่มีอาการบาดเจ็บกำเริบจนอดเดินทางมาช่วยทีม ฉะนั้นหากจะหานักเตะที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมในชุดนี้ แบบที่เป็นนักเตะที่เคยสวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติไทยชุดใหญ่มาก่อนก็คงเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินคนนี้เท่านั้น ทำหน้าที่ต่อเนื่องในยุคอากิระนิชิโนะ เกมอย่างเป็นทางการนัดแรกของนิชิโนะคือเกมคัดบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม จี ที่ไทยพบกับเวียดนามที่เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ เกมดังกล่าวนิชิโนะได้แต่งตั้งให้กับศิวรักษ์เป็นกัปตันทีม ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เจ้าแชมป์ได้รับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ แม้จะมีตัวเลือกนักเตะชั้นนำรายอื่นในทีมก็ตาม ซึ่งแม้วัยจะล่วงเลยมาถึง สามสิบเจ็ด ปีแล้ว และทีมชาติไทยไม่ได้ลงสนามในเกมสำคัญระดับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมาถึง ห้าร้อยหกสิบสอง วันก็ตาม แต่การแต่งตั้งศิวรักษ์เทศสูงเนินให้ทำหน้าที่ต่อในการสวมปลอกแขนกัปตันทีม ก็เหมือนเป็นการทำให้เขาได้ทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องจนจบภารกิจนั่นเอง ความมั่นใจในเกมรับ หลังจากประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนของทีมชาติไทย ที่จะใช้งานกับเกมอินโดนีเซีย มองดูแล้วมีโอกาสไม่น้อยที่แผงหลังทีมชาติไทย จะเป็นนักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ถึง สาม จาก สี่ คน เริ่มจากแบ็กซ้ายได้แก่ศศลักษณ์ไหประโคน ที่อาจจะทำหน้าที่แทนธีราทรบุญมาทัน แบ็กขวาคือนรบดินทร์ วีรวัฒโนดม ส่วนเซนเตอร์ฮาล์ฟคือพรรษาเหมิบูลย์ ที่จะได้จับคู่กับโมเนลทอมเบีย ปะกันหลังเชื้อสายไทยเยอรมันจากทูแบงคอก ส่วนผู้รักษาประตูมือหนึ่งอาจจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนิน ซึ่งก็มาจากรังปราสาทสายฟ้าเช่นเดียวกัน ทำให้หากปลอกแขนกัปตันทีมอยู่กับเจ้าแชมป์ก็จะทำให้เขาเป็นมากกว่าผู้นำของทีมเพราะเป็นเหมือนผู้นำในแนวรับทั้งหมดของทีมชาติไทยด้วยที่จะช่วยเรื่องการสื่อสารในเกมรับและจังหวะสั่งการต่างๆจากหน้าปากประตูตัวเอง ซึ่งความมั่นใจในเกมรับเป็นสิ่งสำคัญของเกมระดับสูงที่เต็มไปด้วยความกดดันและความคาดหวังซึ่งอาจส่งผลให้นักเตะเกิดความเกรงและผิดพลาดได้ง่ายความเก่าและประสบการณ์ของเจ้าแชมป์จะช่วยได้ในจุดนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับเกมอย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองที่เราต้องการสามแต้มในทุกนัดที่ลงสนามนั่นเอง สื่อชั้นนำเมืองผู้ดีตีข่าวเซลติกทีมยักษ์ใหญ่จากศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกยังไม่สามารถแต่งตั้งอังเก้ปอสโคกูคุมทัพได้เนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้ถือ Pro License ของยูฟ่า หลังจากมีกระแสข่าวว่ากำลังเจรจากับเซลติกอยู่นั้นอังเก้ปอสโคกูกุนซือของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปคุมทีมล่าสุดสกายสปอร์ตสื่อชั้นนำจากอังกฤษรายงานข่าวว่าเซลติกไม่สามารถแต่งตั้งอังเก้อย่างเป็นทางการกับสโมสรได้เนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้ถือ Pro License ของยูฟ่าแต่อย่างไรก็ตามสโมสรเตรียมส่งข้อมูลถึงสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปเป็นกรณีพิเศษหลังกุนซือชาวออสเตรเลียถือ Pro License ของ เอ เอฟ ซี และมีประสบการณ์การคุมทีมและทีมชาติมากว่า ยี่สิบห้า ปี สำหรับอังเก้ปอสเตโคกลูวัย ห้าสิบห้า ประสบความสำเร็จอย่างมากมายจากการคุมทีมชาติและสโมสรโดยเป็นอดีตกุนซือทีมชาติออสเตรเลียชุดคว้าแชมป์เอเชียในปี สองพันสิบห้า พร้อมกับตำแหน่งโค้ชยอดเยี่ยม เอ เอฟ ซี ในปีดังกล่าวและเคยพาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคว้าแชมป์เจลีกปี สองพันสิบเก้า โดยมีธีราทรบุญมาทันยืนตำแหน่งแบ็กซ้ายในชุดนั้นถึงปัจจุบัน ความเคลื่อนไหวของต่อพิฆาตพีทีประจวบ เอฟ ซี ที่จบอันดับ สิบ ในไทยลีกฤดูกาลที่แล้วหลังจากที่บรรดานักเตะพร้อมทีมงานสตาฟโค้ชเดินทางกลับมาเข้าแคมป์และเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น แข้งพีทีประจวบ เอฟ ซี ได้เข้าแคมป์กลับมาลงฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการ pre-season ในศึกไทยลีกที่จะเปิดการฟาดแข้งในฤดูกาลใหม่ ส่วนในรายของมาซามิทากิกุนซือป้ายแดงของทีมที่อยู่ในช่วงกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการของสบคใกล้จะพ้นการกักตัวแล้วและเตรียมไปสมทบกับทีมในช่วงสัปดาห์หน้า ขณะที่การตลาดซื้อขายนักเตะนั้นบอร์ดบริหารต่อพิฆาตกำลังทำงานกันอย่างหนักในการวางแผนเสริมทัพซึ่งจะมีการเพิ่มเติมในส่วนของผู้เล่นอย่างแน่นอนโดยตอนนี้ยังรอพูดคุยกับมาซามิทากิเรื่องของตัวผู้เล่นที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมและตอบโจทย์ที่สุดในการไล่ล่าความสำเร็จฤดูกาลหน้า ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมได้จัดการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะหลัก สิบเอ็ด รายรวดมาบัดมาด สำหรับสถานการณ์ตลาดซื้อขายของพีทีประจวบ เอฟ ซี ตอนนี้นักเตะที่ย้ายมามี ห้า คนประกอบไปด้วยชินวัฒน์วงศ์ชัยยืมตัวจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอกนัทคงเกตนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี สวานอันจาเบรี่จากแกลนอาดามันระนองยูไนเต็ด เมธีสารคามยืมตัวจากสมุทรปราการซิตี้และสารัตปองสุวรรณยืมตัวจากบีจีปทุมยูไนเต็ด ความคืบหน้าในการเปิดศึกฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้ฝ่ายจัดได้หารือกับสโมสรสมาชิกเลื่อนไปเปิดสัปดาห์แรกวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม และ หนึ่ง สิงหา ล่าสุดมีการหารือกันอีกรอบถึงระเบียบการแข่งขันต่างๆ ซึ่งปีนี้จะกลับมาแข่งขันกันในระบบเหย้าเยือนอีกครั้ง หลังจากปีที่ผ่านมาจากสถานการณ์โควิดทำให้ต้องเตะที่สนามกลาง